สวัสดีครับ กลับมาพบกับตะลุยแหลกแดกไปเรื่อยแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอำเภอปากเกร็ดนะครับ นะอยู่ตรงแยกสวนสมเด็จ เราจะพามากินอาหารเหนือกัน นะครับ จะเป็นร้านอาหารเหนือที่ราคาถูกนะครับ ราคาเริ่มต้น ที่ 20 บาทนะ ราคาแพงสุด ที่ไม่เกิน 100 บาทนะครับ ร้านอาหาร เป็นพื้นบ้านรสชาติอาหาร พื้นบ้านทางภาคเหนืออาหารเหนือเลยแท้ๆ นะครับ หรือว่าแต๊ๆเลยเจ้าอะไรเงี้ย นะ พูดไม่เป็นหรอกพูดดัดจริตพูดไปงั้นแหละนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นะว่าหน้าตาอาหารมีอะไรมั่งนะและราคาจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าว่าเริ่มต้นแค่ 20 บาทเท่านั้น แต่ไม่เกิน80ปะเข้าไปดูกันดีกว่าเสียงรถดังร้านก็อยู่เส้นถนน ปากเกร็ด ศรีสมานนะครับ ตรงนั้นตรงแยกเลยจะมีวินสองแถวจอดอยู่นะวินสองแถวโรบินสันติวานนท์นะครับคันสีแดงๆ ร้านอยู่นี้เข้ามาจอด ตรงหลังร้านได้เลยมีพื้นที่จอดรถอยู่ไปนะครับเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่เราสั่งไป นะ ว่าใครเคยคุ้นเคยมั่งเคยกินอันไหนมั่ง ผมอยากให้มาลองดูครับที่ร้านนี้ ราคาอาหารร้านนี้นะครับเริ่มต้นแค่20 บาทเท่านั้น นะ คือเรามาลองกันครับ นะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่า รสชาติกับหน้าตาอาหารร้านนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอาหารเริ่มทยอยมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เราก็ได้กันแล้วครับเมนูที่เราสั่งมา ประมาณตอนนี้ได้มา4 อย่างนะครับเราสั่งไป5ตอนนี้เรารอไข่ปามอยู่นะครับ คือวิธีการเขาคือเขาต้องเอา ไป ปิ้งหรือย่างอ่ะกับไฟให้มันสุกก่อนนะครับตอนนี้เราได้มานะ เดี๋ยวเรามาลองอันแรกกันเลยหรือ ผมจะบอกราคาก่อนดีกว่า นะ ครับก็จะมีเมนูเนี้ยที่ผมว่าเริ่มต้น ร้านนี้เริ่มต้นแค่20 บาทนะครับก็จะเป็น ข้าวกันจิ้นเนี่ย จานเนี้ย20 บาทนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วย จิ้นงัวนึ่งนะ จานนี้ก็ประมาณ60 บาทครับก็จะมาพร้อมน้ำพริกข่านะ อันนี้มาเป็นชุดกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลาบขมนะ ลาบขมงัวแต่ ช่วงนี้ ปกติเขากินดิบแหละแต่ช่วงนี้โควิดนะขอเป็นสุกหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็อยู่ที่80 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยจิ้นงัวนะครับราคาอยู่ที่60 บาทนะก็คือว่ารวมๆง่ายๆเลยในเมนูเขาก็ จะเริ่มต้นแค่20 บาท แล้วก็แพงสุด ในที่ผมสั่งมานะแต่ดูในเมนูที่แพงสุดก็ จะเป็น80 บาทอย่างเงี้ย80 บาทนะ แต่ถ้าพิเศษก็จะเป็น100 บาทเท่านั้นเอง อ้าว มาแล้วครับ เมนูที่5ที่เรารอคอย คือไข่ปาม ดูดิถาดเบ้อเร่อขนาดนี้ นะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน40 บาท นะครับ เนี่ยเป็นกระทงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ คือผมชอบนะชอบคือ ผมเคยมาสัมผัสที่ร้านนี้ร้านหนึ่งละ เราไม่เคยเจอรสชาติอาหารที่ มัน คือมันแปลกแปลกแต่อร่อยอ่ะคือนะ รสชาติเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาเอง และราคาคุณสัมผัสได้ครับคือราคาอาหารเริ่มต้นแค่20 บาทเท่านั้น นะ คือคุณมาเนี่ยอย่างเงี้ย เอาง่ายผมกินไม่หมดหรอก นะคือ เดี๋ยวให้ทีมงานกินนะ เนี่ยสั่งเงี้ยผมดูแล้ว ไม่เกิน 300-400 บาท นะแต่คุณแบบ อิ่มอ่ะแล้ว คือ เขาให้เยอะนะสังเกตดูไหมถ้าเป็นร้านอื่นเขาจะเป็นแบบอย่างลาบเงี้ยก็จะเป็น ทีนิดทีนิดอันนี้ไม่ใช่ผมมารีวิวให้เขาแล้ว ผมต้องพูดผมต้องอวยครับผมบอกแล้วรายการผมไม่เคยอวยใคร นะครับ นะ แต่ผมเคยมาครั้งหนึ่งที่ผมไม่ได้มาทำรายการนะ ก็อย่างนี้คุณภาพก็อย่างนี้ครับ ไม่ได้ว่าผมมาทำรายการละมันต้องเป็นอย่างนี้คุณมาก็คุณก็ได้อย่างนี้เหมือนกันเหมือนกับผมมานะ อันนี้เรา มาลองกันเลยนะ นี่ดีกว่าจิ้น งัวนึ่ง จิ้นงัวนึ่งนะ เขาบอกว่าจะเป็น เนื้อของลูกงัว เนื้ออ่อนของลูกงัวนะ นี่เขาบอกต้องกินกับน้ำพริกข่า จิ้มจิ้มอย่างนี้ คือคอมเมนต์มาได้นะผมแดกไม่ถูกวิธีหรือ <laughs> ยังไงนะครับผมชอบไงชอบกินอย่างนี้หรือใครมีวิธีแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้ครับ เนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่มเลย มีรสชาติหอม หอมเลย เหมือนเขาเอาไปหมักอะไรนะ แล้วก็น้ำพริกข่าก็ไม่รุนแรงนะ เพราะผมเคยกินแบบข่าที่มันข่าสดนะ มันแรงนะแต่อย่างนี้เขาเป็น รสชาติละมุนอ่ะหอมหอมข่า แห้งๆครับหอม นุ่ม โอเคเลยครับ เดี๋ยว เรามาต่อที่ลาบงัวขมนะครับ ลาบขมงัวลาบงัวขมนั่นเอง นะ เนี่ยดูเลยจานหนึ่ง80 บาท ไม่รู้นะว่าจะเหมือน ลาบขมทั่วไปหรือเปล่า ใช่ใช่ มันเป็นกลิ่นของ เครื่องเทศทาง อาหารทางภาคเหนือเขาอะ เหมือนกลิ่นมะแขว่นนะครับ กลิ่นแรงมาก เนี่ยแหละเอกลักษณ์ของเขาคืออยู่ตรงนี้ นะครับแวะผ่านไปผ่านมา ครัวแพร่ อาหารอีสานเอ้ยอาหารเหนือ นะแต่เขาก็มีอาหารอีสานขายด้วยนะครับทั้งอาหารเหนืออาหารอีสานอยู่ร้านเดียวกัน แล้วแต่คุณเลือกเอาเลยครับว่าคุณจะเอาชอบลักษณะแบบไหน ขออีกคำ มันนี่มันดิ น่าจะไม่ใช่มือนะ วิดโควิด ปกติอ่ะ เขาเรียกไงนะ เขาเรียกว่า ต้องจกหรือต้องอะไรละ ถ้ากินลาบ จกควักอะไรเนี่ย ตามภาษาเราก็เรียกไม่ถูก นี่มีลูกโดดมาแล้ว ขอให้หนึ่งคำ เอาเลย กินไป กินไปนี่มันจะเหมือนแบบ อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าความรู้สึก คือมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าพี่รู้สึกอย่างนี้นะก็ไปกิน ลาบขมอ่ะ ลาบเหนือนะ มันจะเป็นการรู้สึก เด้าลิ้นนะอันนี้ไม่ได้หยาบนะครับเป็นการรู้สึกเด้าลิ้นลิ้นมันจะตึ๊บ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 แต่มันไม่ได้ว่าเผ็ดนะที่ตึ๊บตึ๊บมันจะเป็นเหมือนเครื่องเทศเขาอ่ะทำให้เราลิ้นมันตึ๊บตึ๊บแล้วลิ้นจะชาๆหน่อย เพราะ เครื่องเทศเขาหรือว่าเพราะฤทธิ์ของมะแขว่นหรือของเครื่องเทศอะไรของเขาเนี่ยแหละ คุณต้องมาลองเองอันนี้ มันมากอันนี้ มันเป็นการ กินที่แบบว่า ประสบการณ์ใหม่ของการ กินอาหารนะ แต่ถ้าคนเคยกินแล้วเขาก็ธรรมดา ใช้ได้ มา ไข่ปามเป็นยังไง นะ ไข่ปามก็คือ ไข่ไก่เนี่ยครับ เอามาปรุงเครื่อง นะแล้วก็ทำใบตองเป็นกระทง แล้วก็เอาใส่ในกระทงเอาไปปิ้งหรือไปย่างนั่นเอง นะเขามีวิธีคือเขาเป็นอาหาร ท้องถิ่นหรือท้องที่ของเขานะศึกษากันมาคือภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองครับ ของ คนเหนือนะคนทางภาคเหนือนั่นเองมา อร่อยครับมันจะเหมือนทำนองมีกลิ่นของใบตองอะนะ ที่มัน โดนไฟอะหอมหอมนะครับ มัน หน้าตาเหมือนไข่เจียวไหมแต่มันไม่ใช่นะ ลองมาแดกแล้วนะ ติดใจเว้ย คำใหญ่ๆนะ มา เอาว่า ผมจะบอกว่าเหมือนเดิมว่า ผมชอบอะไรมากที่สุดนะแต่ชอบทุกอย่างอะเท่าที่กินมา1 2 3นะตอนนี้4นะรวมทั้งพริกข่าด้วย ชอบทุกอย่าง ตอนนี้เรามาลองข้าวซอยชิ้นเนื้อแล้วกัน60 บาท ไอตัวนี้ไว้ที่หลัง ตัวนี้20 บาทผมอยากรู้รสชาติมันด้วยหน้าตาน่ากิน นะ ไออย่างพวกนี้ผมเคยกิน นะ แต่เนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลย แล้วคิดดู มีร้านอาหารเหนือ ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพอ่ะ ลองแวะเวียนมาดูนะครับคือเราไม่ต้องขึ้นไปสัมผัสถึงตรงนู้นเลยถ้าเราอยู่แถวนี้นะ และมีอาหารเงี้ยที่ผมไม่เคยเห็นนะครับ มีอยู่แถวนี้ลองแวะมาดูกันนะครับมา ไม่พูดพร่ำทำเพลง หมดข้าวซอยต่อก่อน เขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้นะครับ นะ เนี่ย เขาก็จะมี หอมซอยนะหอมแดงซอยถั่วงอกพริกทอดแล้วก็จะเป็นกะหล่ำซอยแล้วก็จะเป็นผักกาดดองมะนาว เราก็เลือกใส่เอาตามเราชอบอะ ชอบกินอะไรก็ใส่ไป เหมือน กินขนมจีนน่ะ ผักเยอะแยะก็เลือกใส่ชอบอันไหนก็ใส่ไป นะ ก็ทำนองนี้นะครับ โอ้โห แดกเลยทีนี้ เอาพริกนิดหน่อยสีสันสวยงามมา แต่ละเดี๋ยวยังไม่คนยังไม่บีบมะนาวผมจะลอง กินน้ำเขา นะ น้ำข้าวซอยเขาว่าอย่างไง มันก็จะข้นๆนะครับน้ำจะข้นๆหน่อย ก็จะมีความมัน นะน้ำจะมีความมัน มันหวานเค็มๆ ทีนี้เราบีบมะนาวไปซิ่งหนึ่ง อันนี้คนแล้วนะกินกับพริก คนเขาจะทยอยเข้ามาเรื่อยนะครับช่วงนี้ผมมาช่วงเย็นแล้ว เพราะ ช่วงเที่ยงคนจะเยอะมาก นะ มีทั้ง ลูกค้าที่ขายออนไลน์หรือมานั่งกินที่ร้านก็จะเยอะพอสมควร มาวันนี้เลย ไม่ถนัดละ เล่นกับพริกเม็ดหนึ่งเลย เรามันสายจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วชอบรสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ เม็ดหนึ่งเข้ายังไงวะเนี่ย หวดเข้าไป ดูดเข้าไป น้ำหน่อยน้ำหน่อย พอบีบมะนาวเข้าไป บีบมะนาวเข้าไปปุ๊บ กลมกล่อม เข้ากันเลยครับเลย ไปเม็ดหนึ่ง ลอง กินเนื้อเขา นะ ชิ้นใหญ่เต็มปากอะ ชอบน้ำอร่อยดีพอบีบมะนาวเข้าไปมันแบบ ที่แรกมันมีความมัน มีความหวานกลมกล่อมนะครับมีความมันความหวาน นะความเค็มนิดหน่อย แต่พอบีบมะนาวไปมันมีความเปรี้ยวมานิดๆและตัดด้วยแบบถ้าคนชอบกินเผ็ดอ่ะจี๊ดจ๊าดนะครับก็ตัดด้วยพริกไปตรงนั้น ขอให้คำเหมือนกัน ชอบ อันนี้ยังรออยู่ นะครับอยู่ ถนน ปากเกร็ดศรีสมานนะ ลองแวะมาตรงแยกสวนสมเด็จนะครับ เริ่มต้นแค่20 บาท ผมบอกแล้วผม แนะนำนะร้านแบบไม่ดังแต่อร่อยร้านเขาแบบอยู่อย่างเงี้ย นะแต่รสชาติอ่ะคุณลองเข้ามาสัมผัส ไม่ใช่อาหาร ราคาถูกจะไม่อร่อยนะอร่อย ก็จะอยู่ริมถนนแต่เข้ามาร้านอยู่ติดเนี่ยติดทางครับก็เสียงรถก็จะดังหน่อยนะ มาแล้ว กินกันยังไง ไม่รู้ เป็นไม่เป็นก็มั่วมันก็ผสมกันนี่แหละ บีบมะนาวไว้ มันจะทองทำนองแบบถ้าเราเรียกก็เหมือนแบบเหมือนข้าวยำอะไรเงี้ยแต่ของเขาไม่ใช่ ถ้าข้าวยำมันจะเป็นเหมือนทำนองข้าวทอดปะ นะ แต่อันนี้ เขาจะเป็น ข้าวนึ่งอ่ะ ข้าวนึ่งนะข้าวนึ่งคือข้าวเหนียวนะทางภาคเหนือเรียกข้าวนึ่งนะครับ มาคลุกกับเลือดงัว นะแล้วก็ เอามานึ่ง นะครับแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเนี่ย ผมซอยเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนไอ้ข้าวซอยเนี่ยจะมีเครื่องเคียงเหมือนกันคล้ายกัน มาร้อนๆอ่ะ ไอ้กินเปล่าๆก็อร่อยนะแล้วก็มีกระเทียมเจียวโรยมาข้างบนนะครับ หรือว่าจะกินกับจิ้นนึ่งจะกินกับอะไรก็ได้ นะ มีความแปลกมีความแปลกอยู่ ต้องมาลอง คือ ผมอธิบายให้หมดอ่ะต้องมาลองดูเลย เห็นไหม เป็นก้อนๆสีแม่งโคตรน่าแดกอ่ะ แล้วกระเทียมเจียวแบบหอมๆอ่ะโรยข้างบน ผักก็คลุกกันเข้าไปชอบพริกก็ใส่เข้าไป ต้องคุยแล้วมั้งเนี่ยพริก มา กินก่อนเดี๋ยวก่อนกินไข่ปามน่าจะอร่อย เดี๋ยวก่อน ลองเดี๋ยวบอกว่าจะลองแม่งทุกอย่างว่า กินกับอะไรแล้วมันอร่อย นะ ลองคำใหญ่ๆ พริกติดมาอีกแล้ว เอาลงมันก็ไม่สายจี๊ดจ๊าดนี่ใช่ไหมหัวเข้าไป อย่าให้มันทำอะไรเราได้ ทำอะไรเราไม่ได้ เข้ากัน ไข่ก็จะมีรสชาติออกเค็มๆหน่อยครับ เข้ากัน มาเดี๋ยวลองแบบ ชิ้นงัว นะ ที่ขาดเหมือนเดิมคือขาดไม่ได้อ่ะเขาเหมือน ผม เหมือนแบบ ทำนองเหมือนแบบถ้าเป็นภาคอีสานก็เหมือนพวกแจ่วบองอ่ะแค่กินแค่จิ้มกับข้าวเหนียวก็อร่อยแล้วอะไรทำนองนั้นนะ อันนี้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้กูก็มั่วไปถ้าใครมีความรู้ก็คอมเมนต์ มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ หัวข้าวไป ว่าตอนนี้ เข้ากันสุดแล้วใครลองมาทานที่นี่แล้วก็ ถ้าคุณกินแล้วอัน ไหนเข้ากันที่ไม่ใช่ไข่ปามนะ คุณลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ คนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างผมอะชอบรสชาติจี๊ดจ๊าดอย่างอาหารเนี่ยรสชาติเขาเป็นกลางๆ นะแต่ผมก็ต้อง กินรสชาติเผ็ดแต่ถือโดยภาพรวมแล้ว อร่อยครับ ยังไงผมก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับคืออันนี้คือความชอบส่วนตัวผมนะ ไม่เกี่ยวใครเพราะร้านก็ไม่ได้ มีอะไรกับผมถูกไหมไม่มีส่วนได้เสียผมกินเพื่อความสุขผมมาเพื่อความสุข ผมต้องการ คือเขาเรียกอะไรประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับร้านไม่ดังแต่อร่อยนะ และหายากนะครับร้านอาหาร เหนือ ที่ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเราอย่างนี้ นะครับ แวะเวียนมาที่จอดรถสบายมีที่จอดรถให้นะ ร้านก็บรรยากาศร้านก็ทำนองอย่างนี้ครับ นะครับ ยังไงก็แวะเวียนมากัน อย่างที่ผมบอกว่าอาหารเริ่มต้นแค่20 บาทเท่านั้นจนถึงแพงสุด80 บาทถ้าพิเศษ100 บาท นะครับ ยังไง ฝากติดตามคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะไปไหน นะแล้วพบกับตะลุยแหลกแดกไปเรื่อย นะครับ กดติดตาม กดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ กด follow ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหน เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ